จะออกขมนิดๆขมนิดๆ เห็นไหมคะ สาคู เห็นไหมอ้าเห็นอ่ะ อร่อยมากเลย มีพริกขี้หนูด้วยเพื่อนๆขี้หนู เล็กๆน่ารักดี ทำจาก สาคูนะคะเพื่อนๆสาคู สาคูเอามา ติดกัน เทียมเจียวค่ะ ตอนนี้ก็ สาคู สา คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หัวไชเท้า ถั่วดินป่น แล้วก็ผัด มากินอะไรดีเนาะวันนี้ อันนี้ผักสลัดค่ะผักสลัดนะคะ มีรสสามรสเนาะ มีสองรสเค็มหวาน อืม เทียมเจียวค่ะ ตอนนี้ก็ สาคู สา หัวไชเท้า ถั่วดินป่น แล้วก็ผัด ติดกัน ติดกันติดกัน มาค่ะ มาทานด้วยกัน มีพริกขี้หนูด้วยเพื่อนๆขี้หนู เล็กๆน่ารักดี อร่อยมากเลย จะออกขมนิดๆขมนิดๆ มีพริกขี้หนูด้วยเพื่อนๆขี้หนู เล็กๆน่ารักดี อร่อยค่ะ ทำจาก สาคูนะคะเพื่อนๆสาคู สาคูเอามา คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยค่ะ เทียมเจียวค่ะ ตอนนี้ก็ สาคู สาคู อร่อยค่ะ คูนะคะ คูนะคะ เทียมเจียวค่ะ ตอนนี้ก็ สาคู สาคู ตรงนี้ก็แสงเนาะแสง มีแสงแสงสะท้อน บังซะหน่อยบังแสงหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนมา ผัก เพราะตรงนี้ก็แสงเนาะแสง มีแสง แสงสะท้อน บังซะหน่อยบังแสงหน่อย จะออกขมนิดๆขมนิดๆ จะออกขมนิดๆขมนิดๆเห็นไหมคะ สาคู เห็นไหมอ้าเห็นอ่ะ แล้วก็ห่อไส้ไส้ก็จะมี ผักสลัด เพื่อนๆรู้จักไหมคะ นี่กระเทียมเจียวค่ะ จะออกขมนิดๆขมนิดๆ อร่อยมากเลย มากินอะไรดีเนาะวันนี้ ค่ะ อันนี้ผักสลัดค่ะผักสลัดนะคะ หัวไชเท้า ถั่วดินป่น แล้วก็ผัด ติดกัน เพราะตรงนี้ก็แสงเนาะแสง มีแสงแสงสะท้อน บังซะหน่อยบังแสงหน่อย แกะ แล้วก็ห่อไส้ไส้ก็จะมี ข้าวเกรียบข้าวเกรียบปากหม้อ แล้วก็ห่อไส้ไส้ก็จะมี มีรสสามรสเนาะ มีสองรส เค็มหวาน อืม มาค่ะ มาทานด้วยกัน ตรงนี้ก็แสงเนาะแสง มีแสงแสงสะท้อน บังซะหน่อยบังแสงหน่อย ข้าวเกรียบข้าวเกรียบปากหม้อ คูนะคะ